bone ตรง mastoid ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราตรวจศีรษะแล้วใช่ไหมคะ ตรวจตา ตรวจหู ตรวจต่อมน้ำเหลืองก็ครบบริเวณใบหน้าแล้วนะคะ ยังเหลือตรงจมูกกับโพรงจมูกนะคะ ตัวจมูกเนี่ยสิ่งที่เราตรวจนะคะ เราก็จะดูเรื่องของการอักเสบนะคะ ดูเรื่องว่ามีริดสีดวงจมูกไหม ถ้ามีริดสีดวงจมูก คือมันจะเห็นติ่งเนื้อ เราจะเห็นติ่งเนื้อของคนไข้คนนี้นะ ติ่งเนื้อมันจะเห็นเป็นขาวๆ เพราะปกติมันจะออกสีชมพูใช่ไหม ถ้ามันขาวๆซีดๆแสดงว่าเป็นริดสีดวงจมูกนะคะ อ่านอกจากนี้การดมกลิ่นนะคะ คือเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่หนึ่ง olfactory nerve ทำหน้าที่ในการดมกลิ่น เราก็ทดสอบการดมกลิ่น อาจจะให้เป็นน้ำหอม เป็นกาแฟ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มีกลิ่น แล้วให้เขาดมทายว่าเป็นกลิ่นอะไร หรือว่าได้รับกลิ่นหรือเปล่า คนไข้ที่ไม่ได้รับกลิ่นช่วงนี้ก็เป็นไง อาจจะสงสัยว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะ มีการที่ตัวเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปทำลายเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่ง ทำให้ไม่ได้รับกลิ่น ซึ่งอาการอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ นอกจากนี้อย่างที่อาจารย์บอกดูภายนอกดูว่ามีการอักเสบบวมแดงของตัวจมูกเยื่อบุจมูกหรือเปล่า หรือว่าเป็นริดสีดวง มันจะเห็นเป็นแบบติ่งสีขาวนะคะ เยื่อบุจมูกอักเสบแล้วก็ฝ่อนะคะอ่ะจะเห็นตามภาพเลย อักเสบมันก็จะมีลักษณะแดงๆนะคะ มีลักษณะแดงๆ เป็นสะเก็ดแผ่นแห้งๆสีเหลืองปนน้ำตาลนะคะ ตามรูปที่เห็นนะคะหรือว่าอาจจะคล้ำไปทางเขียวเกาะอยู่ที่เยื่อบุจมูกนะ หรือว่าอันนี้ก็เหมือนกันก็จะเห็นได้ชัดนะคะ อพอมาตรงจมูกแล้วด้านข้างจมูกมันก็จะมีด้านบนหน้าผากด้านข้างจมูกตรงนี้ก็จะมีพวกของ เราเรียกว่าไซนัสใช่ไหมคะเวลาคนไข้ที่เป็นริดสีดวงจมูกอาจจะเป็นพร้อมกับภาวะไซนัสอักเสบ หรือว่าเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้แล้วเกิดมีไซนัสอักเสบร่วมด้วยนะไซนัสก็จะมีตำแหน่ง frontal ใช่ไหมคะตรงขั้วหน้าผากตรงนี้นะคะมีเราก็เคาะเวลาเราเคาะไซนัสเนี่ยถ้ามันอักเสบใช่ไหมตรง frontal เนี่ยมันก็จะมีมาจนถึงจุดตำแหน่งหัวคิ้วบางทีเราก็เลยใช้เคาะบริเวณเหนือหัวคิ้วเนี่ยนะคะอ่าแล้วก็ตรงอ่าตรงสันจมูกตรงนี้ก็จะมีไซนัสเราก็จะบีบบีบลงมาดูถ้าหากว่าเรากดหรือว่าเราเคาะแล้วมีลักษณะของการเจ็บมันคือมีการอักเสบของไซนัสนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น maxillary sinus ก็ตรงตรงโหนกแก้มตรงนี้นะคะแล้วก็เคาะ อ่า ไม่ใช่ว่าเราไว้เล็บยาวแล้วก็เคาะแล้วคนไข้เจ็บ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ต้อง เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์ส่วนมากเราก็จะเป็นไงคะ ให้ไว้เล็บสั้นๆนะคะ อ่า อาจารย์ก็เป็น ไซนัสด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะ เราตรวจตา ตรวจหู ตรวจโพรงจมูก ตรวจไซนัส อ่ะ ลักษณะสีผิวบนใบหน้าเราดูหมดแล้ว ต่อมน้ำเหลือง ที่บริเวณ อ่า submandible นะคะ ตัว แนวของกล้ามเนื้อ สันคอบริเวณ occipital ตรงตำแหน่งต่างๆ เราดูหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูช่องปากนะคะ เวลาช่องปาก เวลาอ้ามาหนึ่งครั้งเราดูอะไรมั่ง ดูฟันนะคะ มีภาวะฟันผุ ฟันผุ เหงือก เหงือกอักเสบ มีไหม หรือว่าในช่องปากเราก็จะเห็นลิ้นว่าคนไข้มีลักษณะลิ้นเลี่ยนไหม ลิ้นเลี่ยนคืออะไร ลิ้นเลี่ยนคือลิ้นไม่มีตุ่มอ่ะ การที่ลิ้นมีตุ่มก็คือมีตุ่มรับรส ถ้าลิ้นเลี่ยนเนี่ยมันก็คือภาวะที่ขาดธาตุเหล็กนะคะ เอ่อ พออ้าปากเข้าไปเนาะ สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือตัว ลิ้นไก่ใช่ไหมคะ ตัวลิ้นไก่ คนปกติเนี่ยลิ้นไก่มันจะเป็นสีแบบเนี้ย คือมันไม่ได้มีการอักเสบ ถ้าทอนซิล ทอนซิลอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลิ้นไก่ มีการอักเสบนะคะ มันจะมีลักษณะ ที่อาจจะเป็นหนองชัดเลย เหมือนอันเนี้ยชัดเลย หนองเป็นหนองใช่ไหมคะ แล้วก็ลิ้นไก่ก็จะเบ้ไปข้างใดข้างหนึ่ง นะคะ อาจารย์บังอยู่ แบบนะคะ เอ๊ะ เห็นไหม อืม อ่า ลักษณะ ภาพขวามือด้านบนของอาจารย์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีการอักเสบ มีตุ่มหนอง มีบวมแดงนะคะ ลักษณะถ้าเป็นหนองแบบนี้มักจะติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ คืออันนี้เป็นระบบทางเดินหายใจส่วนบนใช่ไหมคะ อาจารย์สอนไปแล้วนะคะว่า ถ้าเราเปิดปากอ้าปากแล้วเห็นคอหอยมีลักษณะ บวมแดงเฉยๆแบบแบบภาพนี้ ภาพที่เขียนสีน้ำเงินนี้ อันนี้คือการอักเสบ ซึ่งมักจะส่วนมากจะเป็นไวรัสนะคะ ถ้าเป็น ระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ เมื่อเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการอักเสบได้ เวลากินถ้าเราจะกินยาก็กินยาแก้อักเสบที่เป็นกลุ่ม เอ็นเซด ไม่ใช่ ไม่ใช่กินยาปฏิชีวนะนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะมีหนองแบบนี้มันเป็นแบคทีเรีย พวกนี้เนี่ยกินยาปฏิชีวนะได้นะคะ หรือถ้าเป็นคออักเสบ คอหอยอักเสบ แล้วมีลักษณะเป็นตุ่มแดงๆแดงๆแบบนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการติดเชื้อแบคทีเรียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้กินยา antibiotic ได้ กินยา antibiotic ได้ แต่ถ้าเป็นการอักเสบเป็นแดงเฉยๆแบบนี้เราให้ยากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ เพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดอยู่ตั้งแต่ต้นแล้ว ตอนนี้ก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่นะคะ ชาวบ้านจะเรียก ยาแก้อักเสบเนี่ยชาวบ้านจะเข้าใจว่าเป็นยาปฏิชีวนะนะคะ ยาปฏิชีวนะคือยาฆ่าเชื้อ นะคะ ที่เป็นเชื้อแบคทีเรียจุลชีพต่างๆ แต่ถ้าเป็นการอักเสบเฉยๆในระบบทางเดินหายใจมีแดงเฉยๆแบบนี้ส่วนมากจะเป็นการติดเชื้อของไวรัสเหมือนเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ ไม่นั้นจะทำให้เกิดการดื้อยานะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ทำความเข้าใจกับ ชาวบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราก็เข้าใจผิดไปด้วยนะคะ ต่อมาเราจะทดสอบเส้นประสาทสมองคู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ สิบสอง นะคะ คู่ เก้าสิบ และ สิบสอง เนี่ยก็จะทำหน้าที่ควบคุมการกลืนนะ พวกของลิ้นไก่ เพดานปากกล่องเสียง การหลั่งน้ำลาย การรับรสนะ ก็จะเป็นประสาทคู่ที่ เก้า แล้วก็ สิบ เวลาตรวจเราตรวจพร้อมกัน เราก็สังเกตว่ามีภาวะเสียงแหบ เสียงขึ้นจมูกไหม เสียงแหบ เสียงขึ้นจมูกก็ มดดำไงมดดำนะคะ หรือว่าเราให้คนไข้ร้องอานะคะ เวลาคนไข้ร้องอาแล้วก็อ้าปากแล้วก็ร้องอานะ เราจะดูเรื่องของการยกตัวของลิ้นไก่นะ ปกติลิ้นไก่ ไอ้ลิ้นไก่คือไอ้ตัวเนี้ยแหละนะ มันจะยกขึ้นเป็นแนวตรงนะ มันจะไม่เฉไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็พอเราแหย่เสร็จแล้วเราทดสอบเราเรียกว่า gag reflex นะ gag reflex ก็คือว่า เราใช้ไม้กดลิ้นเนี่ยแตะที่ผนังคอด้านใน ตรงโคนลิ้นหรือว่าผนังคอด้านใน คนไข้ก็จะมีลักษณะเหมือนจะอ้วก เหมือนกับว่าเรา ล้วงคอประมาณนั้นแหละอันอารมณ์เดียวกันค่ะ อารมณ์เดียวกันเลยนะคะ อ่า อันนั้นเราเรียกว่า gag reflex เก๊ก เก๊กรีกัก อ่านว่ากักอ่ะ gag reflex นะคะ อ่า แล้วก็เส้นประสาทคู่ที่สิบสองนะคะ ให้คนไข้อ้าปากแลบลิ้นเร็วๆ ตวัดลิ้นไปมานะคะ ดูว่า ลิ้นถ้าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเหมือนในรูปเนี่ยนะคะ แสดงว่ามีความผิดปกตินะคะอ่า แล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยเอาลิ้นดุนแก้ม แบบเนี้ย นะคะอ่าดูนะคะ แล้วก็ออกแรงดันแก้มซ้ายขวาสังเกตว่าแรงดันลิ้นเนี่ยลิ้นที่เอาดันผนังแก้มเนี่ย มีลักษณะที่มีแรงหรือเปล่านะถ้ามันเป็นอัมพาตมันไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่มีแรงในการต้านนิ้วแล้วก็มันจะไม่มีคือด้านนอกนะไม่ใช่ล้วงไปในปากคนไข้นะคะ แล้วก็ ถ้าคนไข้ อ้าปากออกมาแล้วลิ้นมันเอียงเฉไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกของอัมพาตนะคะ อืมอันนี้เป็นการทดสอบนะคะ หรือว่าคนไข้มีความผิดปกติ เรื่องของเส้นประสาทคู่ที่เก้าที่สิบเนี่ยก็จะทำให้ อ่อนแรงของเพดานอ่อนลิ้นไก่ไม่ตรงกลืนลำบากคนไข้ก็จะสำลักน้ำได้ง่ายนะคะ ตรวจคอนะคะต่อไปเป็นการตรวจคอนะคะ เวลาเราตรวจคอเนี่ยเราก็ใช้ ลักษณะของ การดูนะคะการดูก่อนเลยนะคะ เราก็ดูว่าลักษณะของคอเนี่ย บางคนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เป็นคอพอกอ่าเห็นไหมเนี่ย เป็นคอพอกนะคะคอพอก hyperthyroid หรือคอพอก goiter พวกนี้นะคะ อ่า แล้วก็เราจะดูลักษณะของ คอว่ามีก้อนอะไรที่เห็นได้ชัดไหมเราดูจากภายนอกก่อนถ้าเห็นแบบนี้ก็เออชัดเจนนะคะ ส่วนประกอบ anatomy ของตัวคอเนี่ยมันก็จะมีประกอบ ด้วยตัวของกล้ามเนื้อแล้วก็เป็น ไทรอยด์นะเป็น thyroid cartilage อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเรา ตรงนี้ thyroid cartilage เป็นเหมือนกระดูก อ่อนตรงตรงไทรอยด์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงได้เวลากลืนน้ำลายนะ เราก็จะไปด้านหลังคนไข้แล้วก็เอามือมาคลำบริเวณเนี้ยสองข้างแล้วก็ให้คนไข้กลืนน้ำลายมันต้องอพอมันกลืนขึ้นลงเนี่ยมันจะสามารถ เห็นเออไม่ใช่สามารถเห็นสามารถคลำแล้วก็รู้ได้ว่าตัวไทรอยด์เนี่ยโตหรือไม่โตหรือว่ามีการดึงรั้งหรือเปล่านะคะ ต่อไปก็เป็นการ อ่ะคอหอยแล้วก็มาตรงคอตรงไทรอยด์แล้วก็มาดูเรื่องของการตรวจลำคอนะคะตรงลำคอตรงนี้มันจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่นะคะ อ่ะเป็น carotid artery นะเราก็ ฟังดูว่ามีเสียงฟู่ฟู่ไหมมีเสียงผิดปกติไหมนะคะ ทีนี้การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ accessory nerve นะคะ คู่ที่ สิบเอ็ด ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของ กล้ามเนื้อนะคะ ที่เป็น sternocleidomastoid นะ ก็คือเป็นหัวไหล่นะกล้ามเนื้อคอนะคะ กล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ วิธีการตรวจก็คือให้คนไข้หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ เราเอามือต้านคนไข้ไว้ แล้วก็ให้คนไข้พยายาม ดันดันกลับมา ให้คนไข้หันไปด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วเราก็มือต้านไว้ แล้วก็ให้พยายามคนไข้เอาชนะแรงมือต้านของเรานะคะ แรงต้านดูว่าต้านแรงของผู้ตรวจได้ไหมนะคะ มีแรงพอไหมนะคะ แล้วก็ไอ้กล้ามเนื้อไหล่ตรงนี้นะ ให้คนไข้นั่งตัวตรงๆ แล้วก็ดูระดับไหล่ตรงกันไหม เสร็จแล้วเราก็มือวางบนไหล่ แล้วก็ ให้คนไข้เป็นไงคะ เรากดลง ผู้ตรวจเนี่ยกดลง แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยดันใช้แรงดันของกล้ามเนื้อ trapezius ดูว่าสามารถ ออกแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเพื่อต้านแรงกดของผู้ตรวจได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้ก็คือมีความผิดปกติของเส้นประสาทคู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็ตรวจตั้งแต่ศีรษะมาถึงไหนล่ะคะ มาถึงคอถึงกล้ามเนื้อไหล่ แล้วต่อไปก็จะเป็นทรวงอกช่องท้อง แล้วก็กล้ามเนื้อระยาง ก็จะเป็นคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้แบบ ตัดต่อหลายอันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เอาไปโพสต์ให้อีกทีนึงนะคะ